สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปดูน้องกระต่ายน้อยในกรงนี้เลยนะคะสีม่วง งั้นเราไปดูกันแต่ห้ามให้หมามานะเดี๋ยวเราไล่หมาก่อนนะคะ แม่ไปเลย
เนี่ยแม่ของเขา แม่ของน้องเด็ก เดี๋ยวเขาจะมาเกาะขาเรานะ เวลาที่เราเข้าไป น้องเด็กนอน เอาน้องเด็กทำไมนอนแบบนั้น เหมือนนอนเป็นลมเลยนะ ไปเอาขันออกเร็ว
แม่ทอง
มีใครไปทำร้ายน้องหรือเปล่าน่ะ
ถอยเลย
เดี๋ยวเพิ่งไปจับน้อง ทำไมนอนเหมือนแบบเหนื่อยเป็นลม ดูไปกอดกัน เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ลองจับสิ
ลองจับสิ สบายดีอยู่ใช่ไหม
ใช่น้องก็นอนหลับเฉยๆ
อ๋อ น้องหิวนมมั้ง หรือว่ากินผักบุ้งจนเป็นลม <laughs> ไม่เกี่ยว ดูขึ้นไป ยิ่งเขานอนหลับยิ่งไปขึ้นขี่หลังเขาเนาะ
เนี่ยหนูอยากอุ้มตัวนี้แล้วอ่ะ
อุ้มเลยค่ะ ขออุ้มหน่อยนะ น้องน้ำตาล
น้องตาเขาไม่ดิ้นนะ
จับขึ้นมาเลย
<laughs> ตูดน้องตูดน้องแอน
ดูตูด ดูตูด จับเลยค่ะ
เอาไว้ ให้น้องนะ วันนี้วันสงกรานต์
ไหนยังนอนหลับเลยเหรอ
ยัง ขอร้อง ยัง นี่ก่อน อันนี้ก่อนค่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอานะ อุ้ยเล็บน้องไม่ควรหนูอ่ะมันจะกระจีเจียน ใครไปดูดาบูดาบู
เอาไปใกล้ๆหนู อุ้ยน่ารักจัง ไหนดูไปใกล้ๆปากหนูว่าจะตัวใหญ่ไหม แม่เขามาแล้ว แต่เขาไม่ทำอะไรหรอก เอาขึ้นไปอีก อย่าไปกินน้องดิ เอาไปใกล้ๆแก้มหนูมา รักรักนี่หันหน้ามา เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปกับน้องให้
มันจะกระจี
น้องอะไร
น่าเอาน้ำตาล
น้ำตาลน้อยนะคะ อุ้มน้องตัวใหม่หน่อยเร็ว
มันตัวแรงอะมันดิ้น
อ๋อ ดิ้น ตัวนี้เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมนอนแบบนี้น่ะ
ลองอุ้ม
ลองอุ้มดิ นอนหลับเฉยๆเหรอ
อ๋อน้องเขาตื่นแล้ว
น้องเป็นไรอ่ะ
ยังอยู่ดีเลย
น้องเป็นไรหรือเปล่า
อ้าวน้องเขาตื่นแล้ว
เขานอนหลับเฉยๆใช่ไหม
ใช่
แม่นี่ตกใจเลยนึกว่าน้องเป็นไร
มัน สีเหมือนกันมันก็ตัวดิ้นอ่ะตอนนี้มันธรรมดา ได้เวลาไปนอนแล้วนะ
เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาด น้องกรงกระต่ายอีก
โอเค ลงไปแล้วนะ
วางเบาๆนะคะ เอาหยิบตัวนั้นขึ้นมาตัวเล็กอ่ะ
ไม่เอาหนูไม่กล้ามันดิ้นอ่ะ
ลองดู น่ะแม่ของเขาไปทำ อยู่ที่รูจับสองมือ อย่าให้น้องตกนะ จับสองมือ
ดึงยากยาก
แม่ของเขาอยู่ตรงนั้น
น้องเอ้ย
น้องตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะน้องที่เราว่านอนเป็นอะไรอะตะกี้
ตัวนี้เหรอ
ใครจับดู
มันชอบให้คนลูก ขออุ้มมันอีกทีนะ
ได้อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลยมาเอามาอุ้มเร็ว
จุ๊บป๊าปี้ว่าไงนะ
เอาน้องมาอุ้มเร็ว
โอ้ยน้อง พี่ขอหน่อย
จับที่เอวเลยจับเบาๆที่เอวใช่ แล้วก็เอามือหนึ่งไปลอง ใช่พี่จูนอ่ะเขาจับบ่อย ถอยหลังออกไปอีกค่ะมองไม่เห็นค่ะ แจมถอยหลังออกไปอีกค่ะ
ไปฮะ
แจมถอยหลังออกไปอีกค่ะ
อุ้ยเมื่อกี้หนูได้ยินมาม่ะเนี่ย
<laughs> ลืมตาแล้วค่ะอุ้ยหอมน้องด้วย โอ้โห
ดูผู้ชายชอบเด็กเหรอ
แม่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะตัวผู้หญิงนะ
เพราะว่า
ดูเขาสวยอ่ะ
จูดาจูดาจูดา มันจะนอนในมือหนูได้ไหม
น้องยังง่วงอยู่เลย เอาไปหาเพื่อนปะเดี๋ยวเรามาใหม่นะ
ป่า
ให้เขาพักก่อน อุ้ยฝึกกินผักบุ้ง มีฝึกกินผักบุ้งด้วยไปเอาผักบุ้งที่สดๆมาเร็วแจมตรงนั้นเร็วเอาเป็นใบที่สดๆนะคะ นี่ไงฝึกกินแล้วเก่งมาก ไม่ต้องเอามาเยอะนะลูก
มากินบะงาม
ไหนเอาเป็นเอาใบมันที่อันนี้เราไม่จะดูเอง เพราะว่ามันจะเปียกเด็ก
มากินพองามเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเอาให้เขาดู จะกินเป็นไหม
มากินพองามเอ้าเอ้าอะอือ
เอากินอยู่นะจินแจมดู
อยากอุ้มน้องมาก
เดี๋ยวน้องกำลังกินอยู่
อยากอุ้มน้องตัวสีน้ำตาลอ่ะ
น้องกำลังฝึกกิน นี่มาเจอตัวนี้ละ มาเจอที่เปียกๆอุ้ยดูทำตัวยาว
แม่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 
<laughs> เขาทำตัวยาวได้
แม่หนูขออุ้มนะ
อุ้มได้จับเหมือนเดิมจับที่เอวอ่ะ
ที่ตรงนี้
จับตรงเอว เอาทำไมไม่เอาตัวสีน้ำตาล
อ๋อ
กลัว
อันนี้
กลัวเหรอ
มัน อันนี้อ่ะมัน ก็เดี๋ยวหนู
ตัวนั้นทำความสะอาดเช็ดเช็ดเช็ดดูตัวนั้นเช็ดแจม
ถอย
ดูบ้านนั้น
วันนั้นอ่ะ
ตัวนั้น ยังจะชอบตัวนี้อยู่ เอามาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วน้อง น้องกำลังง่วงนอนเลียขาเลียขาตัวเองอ่ะ เอาใกล้ๆหน้าหน่อยดิ
จับเอ็มตัวไหนคะ
หันหน้าน้องมาดิ
ดาจูดาดูดา
ยืนขึ้นดีกว่า
อ้าวมาเรียนหนูมาเรียนหนู มันเกือบดี
หันหน้าก้มมาอีก ก้มหน้าน้องมาอีก ใช่ อีกนิด เอามือบังหน้า
น้องเรียนหนู
ไหน
น้องเรียนหนู
น้องเลียมือหนูเหรอ ไหนดูไหนดู รู้สึกยังไงอ่ะอ่ะเลียมือจริงด้วย ให้ถ่ายหน่อย ให้ถ่ายเลียมือหน่อย เอาเลียมือ เลียมือด้วย เขาจะจำหนูได้แล้วทีนี้ เอาเขาเลียมือหนูด้วย มีฟันกัดไหม
ไม่ใจเคยเลีย
เห็นไหม
เจ้ากันจีอ่ะ
น่าน้องตกใจเลย เลียอีก เลียอีก ไหน มือบัง เขาเลียขาเขา
เมื่อกี้มันเลียหนู แล้วหนูไปบอกพ่อว่าพ่อตัวสีน้ำตาลอ่อนๆที่อยู่ในกล่องเล็กๆอ่ะที่มันเป็นตัวเล็กๆอ่ะเพราะว่ามันชิดกับหนูแล้วอย่างเงี้ยโอเค
เสือ เสือมาหาลูกมา เสือลูกเสือออกมาเหรอ ไหนดู น้องไม่ออกมาไหม น้องออกมาไหมเสือ ดูนอนหนุนแขนตัวเองอะ
น้ำตาลหิวข้าว
บอก
แม่ถอย แม่
นอนไปแล้ว
พ่อ แม่ก็ไปสิหนูอยากดูกับเด็กอยู่
เอาน้องเอาแม่เขามาใส่ลูกเขาไหม ดีไหม
ไม่
ดูเขาทำตัวยาว
ไม่เอาไม่เอา จะอุ้มมันอยู่เนี่ย
อ๋อ จะอุ้ม ดูเข้าแถวให้แจมอุ้ม ถ้าแจมทำหลุดมือนี่หายเข้ารูเลยนะนี่วิ่งเร็ว
ต้องสีน้ำตาลมันเกาะแถว จับตรงนี้ แล้วเราก็จะ อุ้มแบบน้อง นะคะ
ระวังน้องหลุดมือนะคะ
<laughs> น้องถ่ายอ่ะ
ยิ้มกับน้องหน่อย เดี๋ยวจะให้น้องพักผ่อนก่อน เดี๋ยวเรามาใหม่ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน เลียมืออีกแล้ว เลียมือแจมอีกแล้ว
มันใช้เล็บมากี่
หันมายิ้มหน่อย หันมายิ้มให้น้องหน่อย หันมายิ้มให้แม่หน่อย
ยังนะคะ
ยิ้ม 1 2 3 ให้น้องนอน
เลี้ย
เอามาวางที่มือสีแล้วจะขนาดใหญ่กว่ามือเท่าไหร่ อู้ระวังตกนะ
น้องจะออกไปไม่ได้ สิครับมาสิครับค่ะวันนี้เราขอลาก่อนนะคะวัน เดี๋ยวตอนเย็นเรามาให้อาหารกระต่ายน้องกันค่ะนี่น้องเลีย เท้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราปล่อยน้องเข้ากรงก่อนนะคะดื้อค่ะดูนะ น้องเขาจะดิ้นหน่อยนะคะหนึ่งบ๊ายบาย เดี๋ยวไปล้างมือกันนะคะ